ผลการรางวัลหวยลาวสามัคคี งวดวันอังคารที่เก้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออกห้าศูนย์ ห้าศูนย์ รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก หนึ่งแปด หนึ่งแปด รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก ศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์หนึ่งแปด รางวัลเลขห้าตัว เลขที่ออก สามห้าศูนย์หนึ่งแปด สามห้าศูนย์หนึ่งแปด นี่ก็เป็นผลการรางวัลหวยลาวสามัคคีงวดวันอังคารที่เก้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ซับสไครบ์ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับในวันพรุ่งนี้นะครับ กลับมาติดตามรับชมกันอีกครั้งสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ